สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการแจกรางวัล บิ๊กเซอร์ไพรส์แจกใหญ่ลุ้นทองแสนปี 6 กับ TrueMove H นะคะ วันนี้เราก็ได้อยู่กับผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของรางวัลเป็นทองคำมูลค่า 100,000 บาทจำนวน 5 รางวัลค่ะ ผู้สนับสนุน TrueMove H และ Hexcube ค่ะ
ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเยอะ
ให้ลูกโทรไปถามคอลเซ็นเตอร์ว่ามีจริงไหมเขาก็บอกว่าจริง กดดอกจัน 168 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะคะ
ทรูมูฟเอช จัดหนักแจกจริง